ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ แล้วเชื่อไหมว่าเราไปเจอหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบพอดีเลยวันนี้เลยค่ะ รองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูลนะคะ นายกสมาคมรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์ลงทะเบียนไปเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ ก็เลยถามอาจารย์หน่อยบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ จริงๆจุดประสงค์ของแคมเปญนี้คืออยากให้คนเข้าไปอยู่ในสถานการณ์จริงๆ เห็นภาพรวมขององค์ประชุมทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มันจะแตกต่างกับภาพที่เราเห็นในทีวีนะ อาจารย์ธนพรเลยเล่าให้ฟังเลยค่ะ บอกว่าเอาละในบรรดาหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยผมอาวุโสอันดับสองนะคะที่มาร่วมโครงการ ที่เห็นโดยทั่วไปมีหลากหลายอายุมากเลยค่ะ สี่สิบ ต้นๆ สามสิบ กลางๆ อายุ ยี่สิบ ก็มี มีแม้กระทั่งเด็กนักเรียนมัธยมนะมันน่าสนใจตรงนี้ในแง่ของพรรคการเมืองที่คิดจะเติบโตในอนาคต คิดว่าการตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่มีความจำเป็นเลยล่ะค่ะ สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งคือก้าวไกลใช้โอกาสนี้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะตอน ทานอาหารเที่ยง ก้าวไกลเหล่าบรรดาตัวตึงสสตัวตึงของก้าวไกลเนี่ยจะมาคุยกับเหมือนแบบ เอฟ ซี meeting อ่ะแฟน meeting อย่างนั้นเลยนะคะ ถ่ายรูปกันเป็นลักษณะของการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง แบบนี้ยังไม่เห็นภาพนี้กับพรรคการเมืองอื่นๆนะคะนำมาสู่ความคิดที่ว่าอ้าวพรรคการเมืองเก่าๆที่อยู่มานานๆคงจะต้องปรับตัวกันบ้างแล้ว พอถึงเวลาเข้ามาในห้อง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนได้นั่งบนชั้นสองค่ะจะนั่งเนี่ยตรงข้ามกับประธานสภาผู้แทนราษฎร สิ่งนี้มันต่างจากที่เราเห็นในทีวี เพราะในทีวีเขาก็ซูมเฉพาะคนที่พูดใช่ไหม แต่คนที่เข้าไปได้สังเกตการจะเห็นภาษากายของคนที่ไม่ได้อยู่ในกล้องอะค่ะ อย่างตอนเช้าอาจารย์ธนพรเล่าให้ฟังเขาจะนั่งได้ถึงบ่ายสามโมงครึ่งของวันนี้นะ บอกว่าเห็นภาษากายของท่านนายก อย่างเช่น การที่ท่านนายกเนี่ยอ่านตามบท แล้วปรากฏว่า PowerPoint อ่ะมันขึ้นไม่ตรงอ่ะ อาจารย์นับดูบอกว่ามีอย่างน้อยสามแผ่น ฟังอาจารย์อธิบายดูค่ะ
การที่ท่านนายกอ่านตามบทแล้ว PowerPoint เนี่ย ไม่ตรงนะครับอย่างน้อยสามแผ่น นะครับอันนี้เราเห็นนะครับแล้วก็ท่านนายกก็ก็ออกอาการเหมือนกับสะดุดอยู่เหมือนกันนะครับแล้วระหว่างที่คุณชัยธวัฒน์กำลังพูดเนี่ยก็ได้เห็นภาพท่านนายกลงจากบัลลังก์มากระซิบกระซาบเดินลงมาหาคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะครับแล้วพอขึ้นไปนั่งเสร็จนะครับก็ยังไม่จบนะ ยังเกาะบัลลังก์คุย คุยกันต่อมันก็ได้เห็นแล้วว่า ความใกล้ชิดนะครับหรือมือหรือมือทำงานเนี่ยนะครับมันได้มาแสดงออกอยู่ในห้องในที่ประชุมสภา หรือเราจะได้เห็นคุณสุทินคลังแสงนะครับเดินไป สวัสดีทักทายแล้วก็พูดคุยกับ ผู้กองธรรมนัสพรหมเผ่านะครับแล้วเราก็ได้เห็นรัฐมนตรีหลายท่าน หลายท่านต้องเรียนว่าตั้งใจแต่หลายท่านก็ต้องบอกว่า มานั่งไม่ทราบนั่งเล่นไลน์หรือเปล่านะครับหลายท่านขณะที่ท่านนายกแถลงก็ยกโทรศัพท์มาคุยกันนะครับบรรยากาศในห้องประชุมก็จะได้เห็นหลากหลายว่าขณะที่ท่านนายกอ่านโพยไป ก็จะพบว่ามีสสที่ตั้งใจฟังเอาเนื้อหาสาระนะ ผมว่าประมาณสักไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็วิปฝ่ายค้านก็จะเดินประสานงานกันนะครับแลกเปลี่ยนเอกสารนะครับที่เหลือก็เดินเข้าเดินออก ฝ่ายรัฐบาลก็จะพูดคุยกันนะครับก็เป็นบรรยากาศที่ มันน่าสนใจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
เออ อินไซต์ไหม
ครับ
โดยสรุปนะคะ อาจารย์บอกว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เฉพาะน้องๆ นักเรียนนักศึกษาโดยเฉพาะเลยนะ คือถ้าได้เข้าไปเนี่ยมันดีกว่าในห้องเรียนไง ดีกว่าฟังอาจารย์บรรยายคุณได้เห็นไปเลยนะคะ แล้วโครงการนี้เนี่ยที่เปิดให้ประชาชนเข้าไปสังเกตการณ์หมออ๋องนะคะ รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งหมออ๋องปฏิพัฒน์ค่ะบอกว่าเคยบอกไว้นะ บอกว่าถ้าผลของกิจกรรมครั้งนี้มันเป็นไปได้ดีเนี่ยนัดต่อไปเนี่ยจะได้เห็นการเข้าร่วมสังเกตการณ์แล้วก็เป็นสักขีพยานในการอภิปรายไม่ไว้วางใจด้วย
ครับคือสภาของบางประเทศนี่เป็นห้องกระจกเลยนะ
เราก็ไปยืนส่องเลยใช่ไหม
ประชาชนสามารถเดินเข้าไปดูงานในจังหวะที่เขากำลังประชุมอยู่ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพยายามของสภาทำให้เห็นสัญลักษณ์ของความโปร่งใสมากขึ้น
เออ ดีนะ ค่ะ อืม
คือมีคนที่เข้าไปสังเกตการได้นะครับเดี๋ยวพักกันครู่เดียวการอภิปรายยังไม่จบนะเพราะว่ามีบางคนก็อาจจะไปพาดพิงคุณทักษิณ
ค่ะ นั่น